ตอนนี้นะคะ คุณลุ
หาคีย์กัน
งยังไม่ได้ใส่
อยู่ที่ไหนเราคือสายสัมพันธ์
คอร์ดเพลง เอ้าเพลงนี้เหรอ
บ่ใส่คอร์ดนำ
ไม่ เมื่อสักครู่นี้เขียนเพลงเที่ยวมุกดาหารไม่ใช่เหรอ
มุกดาก็มีใส่คอร์ดนี่ก่อน
ยังไม่ได้ใส่ทั้งสองเลยเหรอ
ใส่ทั้งสอง จะเบิ่งว่าคีย์นี่มันสิเหมาะบ่นะ มัน ว่ามันสูงเกินไป มันเดินไปตามฝัน มีความรักและความผูกพันพอดีเนาะ
ถ้าเสียงผู้ชายก็ไม่สูงนะ
น่าจะเป็นคีย์ G minor
ตอนนี้ป้าก็กำลัง ทายคุณลุง ลงคอร์ดเพลงนะคะ
จะอยู่ที่ไหนเราคือสายสัมพันธ์
แต่เมื่อก่อนนี้คุณลุงก็เคยร้องแล้วนะ
มาร่วมฝ่าฟันเดินไปตามฝัน
แต่ไม่รู้ร้องคีย์ไหน มันเหมือนจะสูงบีบ
มีความรักและความผูกพัน
คุณลุงก็เลยลดคีย์ลงนะคะ ผู้หญิงก็จะร้องได้ ผู้ชายก็จะร้องได้ด้วยนะคะ
และความผูกพัน จงมาร่วมกันจงมาร่วมกัน จงมาร่วมจงมาร่วมกัน มาร่วมกัน
เวลาที่คุณลุงทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ
จงมาร่วมกันยูทูบเบอร์เติบโต
ไล่หาคีย์ไล่หาคอร์ด
มาร่วมกัน เติบโต
คุณลุงแต่งเพลง
มาร่วมกันยูทูบเบอร์เติบโต
ด้วยกีตาร์นะคะ
จะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนเราจะไม่ท้อถอย
คุณลุงจะไม่ค่อยแต่งเพลงจาก
จะไม่คอยให้เส
คีย์บีอร์ดจาก
ยเวลา
เครื่องดนตรีอื่น
มีความรักและความศรัทธา
แต่คุณลุงแต่งจากกีตาร์นะคะ
ศรัทธา มาพัฒนา
นั่ง
พัฒนายูทูบเบอร์อย่างยืน
ดูคุณลุงทำงานนะคะ แต่สายตาก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวป้าไปส่องดูนะคะ ป้าพาไปส่องดู อุ๊ย อะไรอะอยู่ตรงนั้น นั่นอะไร นั่นอะไร อุ๊ย นั่นอะไร ไปดูกันนะคะ มันคือรังต่อค่ะ ป้าไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นไหมนะ เขาก็คงจะเห็นแล้วเนาะ เขาอยู่ที่นี่มานาน หรือไม่ก็อาจไม่แน่ก็ได้ เพราะว่าถ้าไม่มีคนพักอยู่ตรงนี้ต่อมันจึงมาทำรังนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเห็นรังต่ออีกแล้วนะคะ ตอนนั้นรังต่อที่บ้านสวนของป้าเปียกนะคะ ที่กระท่อมชมจันทร์ แต่วันนี้มาพักที่กระท่อมคุณแดง ก็ยังมาเจอรังต่อที่สวนยางตรงนี้นะคะ ที่ป่ายางตรงนี้ โอ้โห รังใหญ่นะคะเนี่ย รังใหญ่แล้วก็มีแม่ต่อกำลังเกาะอยู่รอบๆนอกนะคะ เดินไปเดินมาอยู่รอบรังด้วยนะคะ ต้องระวังด้วย ดีนะเนี่ยที่เราเห็นเขาก่อน แต่ว่ามันก็อยู่สูงอยู่นะคะ เนี่ยป้าซูมเข้ามา มันก็อยู่ตรงปลายต้นยางนู่นแหละนะคะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะ เพราะว่ามีแม่ต่อเดินอยู่รอบรังแล้วก็วิ่ง ไม่ใช่วิ่งสิโอป้าเปียกก็ได้ มันก็จะบินไปบินมาหาอาหารของมันอยู่นะคะ หวังว่าจะไม่บินมาชนเราก็แล้วกันเนาะ นี่แหละค่ะ ป้าก็ให้ดูรังต่ออยู่ที่สวนยางค่ะ